Sales Director จากทีม Innovation ค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะขออนุญาตแนะนำตัวให้ทุกท่านรู้จักก่อนนะคะ เราเป็นใครอะไรยังไงเอ่ย
ค่ะก็ชื่อชื่อกุ๊กไก่ค่ะ
ค่ะ
ทีม Innovation แล้วก็ทีม พี เอส พี ธีรชัยค่ะ
อ่านามสกุลคุณคุณนะคะ
ก็เป็นคุณพ่อ
ท่านผอของเรานั่นเองนะคะอ่ะจากอาชีพนักบัญชีหรือว่าผู้ตรวจสอบบัญชีใช่ไหมคะ ซี พี เอ อ่ะอะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเอ่อเข้าสู่อาชีพตัวแทนประกันชีวิตค่ะ
คือจริงๆจะพูดว่าเป็นจุดเปลี่ยนก็ดูจะไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าจริงๆ
ค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กก็คืออยู่กับงานอาชีพนี้มาตลอดเพราะว่าก็ไม่เคยเห็นพ่อทำอาชีพไหนเลยก็คือโตมาก็คือโตมากับอาชีพประกันก็คือว่าอยู่ในห้องอบรมเคยเห็นพ่อพูดบนเวทีอะไรอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วก็คือมัน
ค่ะ
มันซึมมาตั้งแต่เด็กๆเนาะแต่ว่าแต่เราก็รู้แค่ว่าเออโอเคงานอาชีพประกันอ่ะมันดีแหละมันมันมันดูอ่ะดูพ่อก็เลี้ยงดูเรามาได้อย่าง อย่างดีไม่ไม่ใช่ดีเฉยๆคือดีมากๆด้วยก็คือไม่เคยลำบากเลยชีวิตก็ก็รู้แค่ว่าโอเคอาชีพประกันน่าจะเป็นอาชีพที่หาเงินได้เยอะแต่เราก็ไม่ได้รู้
ค่ะ
detail อะไรมากพอพอโตมาก็คือว่าพ่อบอกให้ไปสอบตอนอายุยี่สิบเราก็ทำให้ทุกอย่างตั้งแต่เรียนโอเคเราก็ทำแต่เราก็ไม่ได้เรียนรู้เรื่องประกันเลยทีนี้ตัวเองเนี่ยก็เรียนบัญชีก็มีเป้าหมายว่าโอเคจะต้องสอบเป็นผู้ตรวจสอบให้ได้แล้วก็พอสอบเป็นผู้ตรวจสอบได้ก็คือเรียนปโทให้จบแล้วกลับบ้านเพื่อมาเปิดธุรกิจของตัวเองก็คือไม่ได้อยากจะเหมือนทำลูกจ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอตอนแรกก็ทำงานกรุงเทพพอเมื่อปีปีที่แล้วอะค่ะก็ก็เหมือนได้พอเราทำทุกอย่างตามเป้าหมายที่เราวางไว้ในด้านบัญชีแล้วเราก็กลับบ้านแล้วก็มาทำธุรกิจของตัวเองก็คือรับทำบัญชีรับตรวจสอบบัญชีทีนี้ช่วงเวลานั้นมันเป็นช่วงที่ที่ที่พ่อเนี่ยเขาก็ตัดสินใจแบบมาร่วมงานกับ
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
Rabbit พอดีแล้ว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 ตัวหนูเนี่ยก็ก็ได้ช่วยงานพ่อโดยตอนแรกก็ช่วยหลังบ้านตลอดก็คือว่า
อ๋อ ค่ะ
support ทีมงานของพ่อแบบมีอะไรก็
ค่ะ
ก็คือมาทางหนูหมดเลยทีนี้แต่แต่พอเราได้มามามาซึมซับจริงๆแล้วเหมือนมันถูกดึงเข้าไปในการประชุมอะไรทุกอย่างค่ะมันก็เลยเหมือนว่าเราก็ได้เราก็ได้รู้จริงๆว่าอาชีพประกันมันไม่ใช่เหมือนเหมือนดูแค่ตอนเด็กๆเราก็คิดแค่ว่าเออรายได้ดีรายได้ดีอะไรอย่างเดียวแต่มันมีอะไรที่มากกว่านั้นคือเหมือนแบบทั้งให้คุณค่าต่อลูกค้าอะไรต่างๆหลายอย่างค่ะก็เลยตอนนี้ก็เลยทำงานบัญชีเนี่ยโอเคเป็นงานหลักแต่ว่างานประกันก็เทียบว่าจะเป็นงานหลักเหมือนกันเลยตอนนี้ค่ะใช่
ค่ะ อืม คือเป็น priority แรกๆเลยสำหรับในเรื่องของงานเรานะคะ คือไม่ได้เชิงว่าเป็นจุดเปลี่ยน แต่ว่าเป็นสิ่งที่เราซึมซับมาตั้งแต่เด็กถูกไหมคะ เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนอาชีพเลย
ไม่เคยเลยค่ะ
คืออยู่ในธุรกิจในวงการตัวแทนประกันชีวิตหรือว่าในแวดวงประกันชีวิตมานานมากนะคะ
มาตลอดเลย
เรารู้สึกไหมว่าแบบพ่อไม่เปลี่ยนไม่คิดจะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นบ้างเลยเหรอ หรือพ่อเคยบังคับเราไหมว่าแบบ อยู่โตมาห้ามเรียนอย่างอื่นให้ไปเรียนแบบคณิตศาสตร์ประกันภัยเท่านั้นจะต้องเป็นตัวแทนประกันชีวิตเท่านั้นคุณพ่อเคยแบบบังคับเราบ้างไหมคะ
อืมไม่เลยค่ะก็
ไม่เคยเลย
ใช่ก็คือแบบว่าอยากเรียนอะไรก็เรียนได้เลยแต่ว่าแต่ว่าเขาก็ไม่เคยแบบบอกว่าเออต้องมาทำประกันมาทำอะไรเขาไม่จะไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่ว่าเขาก็เหมือนกับให้ให้เราซึมซับไปเรื่อยๆมากกว่าค่ะแล้วก็ที่ไม่ไม่ใช่ว่าพ่อเหมือนจะไม่เคยไปทำอาชีพอื่นนะคะเคยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแล้วสุดท้ายมันก็เหมือนกับว่าอะไรที่เราไม่ถนัดอะ
ค่ะ
แกอยู่กับอาชีพนี้มานานมากเป็นสามสิบปีพออยู่ๆจะไปทำอย่างอื่นปุ๊บจริงๆแล้วมันไม่ใช่ทางถนัดของตัวเองทีนี้ก็ขาดทุนนู่นนี่นั่นก็กลับมาที่ประกันเหมือนเดิมก็คือมันทำ
ค่ะ อา
มันไม่ได้หารายได้ได้ถ้าเราไม่ได้ถนัดสิ่งไหนเราก็อย่าไปลงทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เป็น mindset ที่ดีมากนะคะคือเหมือนคุณพ่อเกิดมาเป็นสตาร์ในเรื่องของธุรกิจประกันชีวิตอยู่แล้วนะคะทีนี้หลายๆคนน่ะมองว่าประกันน่ะมันคือการขายสินค้าสำหรับตัวกุ๊กไก่เองอะตัวกุ๊กไก่คิดว่ามันคือการขายสินค้าอย่างเดียวหรือเปล่าในความคิดของเรานะคะในการขายประกันชีวิต
คิดคิดว่าไม่ไม่เหมือนการขายสินค้าอาจจะคล้ายมันจริงๆมันก็คือการขายอย่างหนึ่งเนาะแต่ว่าสินค้าสินค้าเวลาเราขายสินค้าก็อาจจะแค่ว่าทุกคนที่ไปขายสินค้าก็ต้องรู้ product ตัวนั้นใช่แล้วก็เดินไปแล้วก็ขายขายเนาะก็คือขายให้กับลูกค้าแต่ว่ามองว่าการขายประกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าอ่าเราต้องเข้าใจ
ค่ะ
product ของประกันในแต่ละตัวเหมือนกันแต่เราเนี่ยต้องต้องเหมือนวางแผนด้วยอะค่ะว่าจริงๆแล้วประกันแต่ละตัวเนี่ยมันเหมาะกับ เหมาะกับใครลูกค้าคนไหนที่เขาเหมาะกับประกันแบบไหน
ค่ะ
ฉะนั้นก็เลยมองว่าการขายประกันเนี่ยมันเหมือนว่าคือมันมันไปควบคู่กับการเหมือนเราต้องวางแผนให้เขาด้วยทั้งวางแผน
ค่ะ